รู้ยังมีสินเชื่อตัวใหม่จากธกส ให้กู้เงินด่วนคนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ใครที่ขอกู้ได้บ้างต้องติดตามในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยมีสินเชื่อตัวใหม่จากธกส จะมาแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่กำลังมองหาสินเชื่อแต่ไม่รู้จะไปกู้ที่ไหนดี สินเชื่อตัวนี้เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อต้นเดือนมีนาคมค่ะ เป็นสินเชื่อเงินด่วนที่มีชื่อว่า A Cash Gold จะให้กู้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งจะช่วยให้ท่านได้มีเงินก้อนในยามฉุกเฉิน เอาไว้ลงทุนทำไร่ทำนา และในตอนนี้จะขอกู้ที่ไหนก็ยากค่ะ โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้แต่สินเชื่อนี้ก็จะมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ข้อหนึ่ง คือคนที่จะสมัครได้จะต้องเป็นลูกค้าของธกส ที่มีประวัติชำระดีเท่านั้นค่ะ วิธีเช็คก็ให้ท่านไปที่สาขาของธกส ที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่ เพื่อตรวจสอบสิทธิ์ว่าสามารถสมัครสินเชื่อ A Cash Gold ได้ไหม และในวันนี้อ้อยจะมาแจ้งเงื่อนไขที่ท่านต้องรู้ เกี่ยวกับสินเชื่อนี้กันก่อนค่ะ สำหรับสิ่งแรกที่ท่านต้องมี คือท่านจะต้องเป็นลูกค้าธกส ที่มีประวัติชำระดี สี่ ปีติดต่อกัน ตอนนี้หลายท่านคงจะคิดว่ากู้ยากจัง เพราะเป็นลูกค้าธกส ได้ไม่กี่ปีเอง แต่ถ้าท่านชำระดีก็จะมีสินเชื่ออีกตัวของธกส ที่มีชื่อเหมือนกันเลยค่ะ คือสินเชื่อ A-Cash จะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติชำระดีตั้งแต่ สอง ปีขึ้นไป แต่วงเงินที่ให้กู้จะน้อยกว่าสินเชื่อ A-Cash Gold ค่ะ คือจะให้กู้สูงสุดที่ ห้าหมื่น บาท ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับท่านที่มีประวัติชำระดี เอาละค่ะ เรามาฟังเงื่อนไขของสินเชื่อ A-Cash Gold กันต่อค่ะ โดยจะให้กู้คนละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จะคิดดอกเบี้ยแบบ เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปี และดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ในตอนนี้จะอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ เท่ากับว่าสินเชื่อนี้จะมีดอกเบี้ยอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และสินเชื่อนี้จะให้กู้ระยะสั้น คือจะต้องจ่ายเงินคืนภายใน สิบสอง เดือนนับจากวันที่ทำสัญญา และอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านต้องรู้ ก็คือสินเชื่อนี้จะใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันค่ะ ซึ่งจะใช้หลักทรัพย์จดจำนองได้ไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของวงเงินที่ขอกู้ และข้อควรระวังสำหรับพี่น้องเกษตรกรคนไหนที่ต้องการจะขอกู้สินเชื่อนี้ ก็คือสินเชื่อนี้จะเป็นสินเชื่อระยะสั้น ให้ชำระคืนภายในหนึ่งปี ท่านอาจต้องวางแผนสักหน่อยค่ะว่าจะขอกู้แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร จะสามารถหาเงินมาชำระคืนด้วยวิธีไหน และข้อดีของสินเชื่อนี้ที่อ้อยเกือบลืมแจ้งให้ทราบ ก็คือถ้าชำระเงินคืนครบแล้วท่านก็สามารถขอกู้ต่อได้เลยค่ะ และแบบนี้ท่านก็ต้องวางแผนปีต่อปีค่ะ ว่าจะนำเงินไปทำอะไรให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และสินเชื่อ A-Cash Gold ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะเข้าไปตอบให้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ